เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้เจ้าของขายเองครับบ้านเจ้าของขายเอง เจ้าของสร้างเองไม่ใช่บ้านหมู่บ้านจัดสรรครับ พื้นที่รอบๆก็โปร่งโล่งสบายเป็นพื้นที่ว่างครับไม่แออัดไม่วุ่นวายแน่นอน มีตัวบ้านก็ยังมีพื้นที่เหลือๆอีกนะครับ พื้นที่เหลือๆเอาไว้ปลูกสวนหย่อมปลูกพืชผักสวนครัวได้สบาย มีอ่างน้ำเลี้ยงปลา ทำน้ำตกจัดสวนหย่อมได้สบายครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ด้านนอกต่อเติมมาให้เรียบร้อย พร้อมใช้ประโยชน์ได้เลย ปาร์ตี้แคมปิ้งปิกนิกกันได้ ปูกระเบื้องไว้เต็มพื้นที่เลยครับ ด้านหน้าโรงจอดรถเนี่ยครับ เอาไว้ทำเป็นลานกิจกรรม ภายในตัวบ้านก็สวยครับ สวยสะอาดพร้อมอยู่ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ติดถนนดำ ค้าขายได้เลยครับ ทำเลดีครับ พื้นที่ หกสิบ ตารางวา อยู่ในตัวเมืองครับ ไม่เปลี่ยว ไม่ป่า ไม่กันดารครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้แหล่งความเจริญ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขายในราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ บ้านสวยๆสะอาดพร้อมอยู่ โฉนดครุฑแดง ไฟฟ้าประปาพร้อม ฟรีค่าโอนให้ด้วย ดูกันเรื่อยๆครับ แต่ละห้องสวยสะอาด หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบ เจ้าของขายเองไม่ผ่านนายหน้าครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจสายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่พิจิตรนะครับ อยู่พิจิตร เกือบลืมบอกจังหวัดครับ อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ